สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตักจะมาพูดถึง อาหารบำรุงคนท้องสำหรับไตรมาสสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายก่อนคลอดเป็นช่วงที่สำคัญมากนะคะ ช่วงอายุครรภ์ 24-42 สัปดาห์ สารอาหารมีความสำคัญมากต่อการพัฒนาสมองลูกค่ะ ถ้าแม่ไม่เลือกกิน กินน้อย การสร้างสมองส่วนต่างๆของลูกก็อาจไม่สมบูรณ์ได้ ถ้าอยากให้ลูกฉลาดตั้งแต่อยู่ในท้อง แม่ต้องกินอาหารที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของเซลล์ประสาทและพัฒนาการของเขาค่ะ เช่น โปรตีน เหล็กสังกะสี ไอโอดีน และโฟเลตนะคะ อาหารบำรุงนม ช่วงไตรมาสสุดท้าย แม่ต้องคำนึงถึงอาหารเพิ่มน้ำนม เพื่อบำรุงร่างกายควบคู่ไปด้วย เช่น อาหารที่มีธาตุเหล็กสูง จะบำรุงเม็ดเลือดแดง ทำให้เม็ดเลือดแดงมีมากพอ ที่จะลำเลียงออกซิเจนจากเลือดแม่ไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย และมีเลือดไปเลี้ยงเซลล์ที่ผลิตน้ำนมบริเวณเต้านมของคุณแม่ได้เพิ่มขึ้น อาหารที่มีแคลเซียมสูง แคลเซียมสร้างเสริมพัฒนาการของลูกน้อย และเป็นส่วนประกอบในน้ำนมที่จำเป็นต่อการสร้างกระดูกและฟันของเจ้าตัวน้อยค่ะ อาหารที่มีวิตามินซีและวิตามินดีทำให้ทั้งแม่และทารกในครรภ์มีภูมิต้านทานสูงขึ้น ช่วยในการเสริมสร้างเนื้อเยื่อและสร้างกระดูกของทารก ซ่อมแซมเนื้อเยื่อเสียหายของคุณแม่ นอกจากนี้วิตามินที่คุณแม่ได้รับยังจำเป็นต่อการสร้างเซลล์ในบริเวณเต้านมด้วยนะคะทำให้สามารถผลิตน้ำนมได้ดีขึ้น มีปริมาณน้ำนมมากเพียงพอต่อความต้องการของลูกน้อยที่กำลังจะคลอดออกมาค่ะ แหล่งอาหารที่มีวิตามินซีจากธรรมชาติคือในผักและผลไม้นะคะ เช่น ส้ม มะนาว มะเขือเทศ ผักสดค่ะ และวิตามินดี เช่น ปลาไข่แดง เนื้อสัตว์ ธัญพืช และนมนะคะ น้ำหนักคนท้องในไตรมาสที่ 3 คนท้อง 3 เดือนสุดท้ายก่อนคลอด น้ำหนักของแม่จะเพิ่มขึ้นประมาณครึ่งกิโลต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 5-6 กิโลกรัมตลอด 3 เดือนค่ะสำหรับวิธีบำรุงคนท้องด้วยวิตามินนะคะ ปกติแล้วคุณหมอจะจัดวิตามินเสริมให้กับคุณแม่เอง อย่างแคลเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กค่ะ แคลเซียมจะเป็นเม็ดสีขาวๆใหญ่ๆ แล้วก็ตัวยาบำรุงเลือดจะเป็นเม็ดสีแดงเลือดหมูนะคะ ซึ่งคุณแม่ควรกินห่างกันประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ หรือกินแยกมื้อไปเลยก็ได้ เพราะว่ายา 2 ตัวนี้หากกินพร้อมกันมันจะลดการดูดซึมกันนะคะ อาจจะทานห่างกัน อย่างเช่นคุณแม่กินตอนเช้าแล้วอาจจะกินอีกตัวหนึ่งเป็นตอนเที่ยงก็ได้ หรือตอนสายๆก็ได้นะคะ ธาตุเหล็กจะดูดซึมได้ดีเมื่อคุณแม่กินอาหารที่มีวิตามินซีค่ะ ถ้าคุณแม่กินยาธาตุเหล็กแล้วเสริมด้วยผลไม้รสเปรี้ยวเช่นส้มก็ยิ่งดีนะคะ เพราะวิตามินซีช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็ก หลังจากกินธาตุเหล็กเสร็จแล้วผ่านไปสัก2ชั่วโมงหรือเป็นมื้อเที่ยงคุณแม่ค่อยกินแคลเซียม แล้วเวลากินแคลเซียมให้ดื่มน้ำตามมากๆนะคะ เพราะจะช่วยลดอาการท้องอืดท้องผูกจากแคลเซียมได้ค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ทุกคนนะคะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ